สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะพาไปทัวร์แผนกวิชาไฟฟ้ากำลังวิทยาลัยเทคนิคพะเยานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณหน้าแผนกวิชาไฟฟ้าของเรานะครับ นี่ก็จะเป็นวิวมุมสูงมองจากด้านบนลงไปด้านล่างของแผนกเรานะครับ เดี๋ยวพาไปชมห้องแรกของเรากันเลยนะครับ ไป ห้องแรกของเรานะครับ ก็จะเป็นห้องติดตั้งในอาคารนะครับ จะเห็นได้ว่าน้องๆของเรานะครับกำลังฝึกตีกิบเดินสายอยู่นะครับ เดี๋ยวตามไปดูห้องที่สองกันต่อเลยนะครับ ไปกันต่อให้ถึงชั้นสี่เลยนะครับ ส่วนห้องที่สองของเราก็จะเป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับ ห้องนี้ก็จะไว้ใช้เขียนแบบเขียนโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวตามไปดูห้องที่สามของเรากันต่อเลยนะครับ ห้องที่สามของเราก็จะเป็นห้องควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้า หรือห้องต่อตู้ control นะครับ